ชาพระคุณบิดามารดาเขาอุปมาอุปไมยกันไว้ว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ต้นโพนี่เปรียบเสมือนพระคุณบิดามารดากัน นะเขาบอกว่ารักลูก
สนามบางระจันสิงห์บุรีครับผม
นะสอนลูกรักหลานสอนหลานให้รู้จักบูชาพระคุณบิดามารดา นะ
วัดหนองชะโด
เราจะทำกิจการอะไรก็เจริญรุ่งเรือง
อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
สำหรับวัตถุมงคลพี่น้องไปชมนะ
อึ๊บ
ไว้ชมก็เป็นบุญตา
เอา เล่นกลางป่าอ้อยเลยพี่น้องเมื่อเนี่ย
บูชาก็เป็นบุญใจฝากลูกฝากหลานไปนะ ได้ฝากลูกฝากหลาน กันที่บ้าน
ครับผม
นะ นำไปเลี่ยมใจสร้อยห้อยคอ
หลังเวทีก็มี
เอาฟ้าไปทองเหลือง
สระครับ
เสียบที่เลยให้สูงเลยลูกให้สูงเลย
<laughs>
อุ่นในปันเลยละ นี่อนาคต
อย่างน้อยแผนกอื่นก็แล้วไปแล้วครับ
นั่นแหละแค่ทองเหนือปิดขอบฟ้า นะ นำผ้าสามสีผูกนะถ้าใครไม่อยากจนเงินทองมีปัจจัยก้นกระเป๋าสักบาทใส่ไปในย่ามเงินย่ามทองนะ
ทีมไฟก็รอ
เขาเรียกว่าย่ามเงินย่ามทอง
เช็คสัญญาณครับ
อ๋อ
เช็คระบบ
เราจะได้ไม่จนเงินจนทอง
ติดครบเบิดแล้วก็เอาทัดขึ้นแล้วก็แล้วแล้วครับ
นะใครมีปัจจัยเข้าร่วมทำบุญจะไปทำบุญโฉนดที่ดินนะ
ได้กันแยกย้ายกันอาบน้ำพักผ่อนครับ
ก็บอกใครได้ร่วมทำบุญที่ดินที่ดินเป็นสินเป็นทรัพย์เป็นที่รองรับ
พี่น้อง FC ทั้ง สิงห์บุรี
อาคาร
ทั้งบางระจันเบิ่งหมอลำเป็นบ่น้อเนาะ
บ้านเรือนต่างๆอาจารย์มีอะไรสาธุ
มื้อแลงมีกำลังใจ มาหลายบ่เนาะ
มีผ้า
FC แฟนคลับเฮาที่หลายบ่นะทางพี่
กฐินนะ
ยังไงเดี๋ยวผมอีถ่ายเบิ่งครับถ้าเบิ่งตอน
ผ้าไตรชุดเอกนี่ใครอยากร่วมใครอยากร่วมเป็นผ้าไตรทอดกฐินชุดเอกชุดทอง
บ่ดึกบ่ดื่นปานใดเดี๋ยวผมอีถ่ายให้เบิ่งครับ
มีปัจจัยใส่ลูก
ว่า เป็นไงบรรยากาศ
นะ เพราะเราไม่ได้จองกับเขาร่วมได้ นะ
โอ้ตอนแรกตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย
มีปัจจัย 5 บาท 1 บาททำไปเถอะ
ว่ามันได้ลงทงนา
เราจะได้ร่วม
อยู่หน้าวัด
เขย่าให้ดังเลยสาธุ
ที่ใดได้เพิ่นให้เฮามาตั้งอยู่พี่ครับมองพุ่นมองที่เพิ่นถ่ายลงเมื่อวานนะครับ
หนอ ไปนอน ไอ้หนูเขย่าหรือยังอะ
มันเป็นมองไอ้นั่น เป็นมองให้รถคนมาเที่ยวครับ
โอ้เขย่าแล้ว ลูกไม่ได้ยินเลยเนี่ยต้องเขย่าให้ดังนะหนูให้ได้ยินโน่นเบื้องบนเลยนะให้ได้ยินถึงพระอินทร์พระพรหมพระยมพระมาร
เวทีก็ ตั้งบ่ยากครับทุกอย่างก็พอดีลงโตครับ
เอาจัตุโลกบาลทั้งสี่รับทราบหนอ
ฝั่งนั้นก็ห่างขอบวาหนึ่ง
สะดุ้งตื่นมารับทราบใครหนอ
ฝั่งนี้ก็ห่างวาหนึ่งครับ
มาทำบุญใครหนอมาสร้างกระดิ่งหนอ
อันนี้ก็ ติดสระพอดี
เขาบอกใครอยากมีชื่อเสียงโด่งดังต้องสร้างกระดิ่ง
ครับผมหลังจากรถเครื่องปั่นแล้วก็เป็นสระแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้ละ
นะ ประดับช่อฟ้า
ไปหลายกว่านั้นก็บ่ได้ครับรถเครื่องปั่น
สาธุเนาะ
ลงไปข้างวังใดนี่มัน
ขยับ ดัง
ล้อฟังทางพุ่นมันจมก็เลย
แล้วดังแล้วนะ
บืนขึ้นมาออกห่างสระจากน้อยครับ
นี่แหละเนาะ ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกัน
ห่างอยู่ 2วานี่แหละ
เนาะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนาะใครจะ ไปถวายสังฆทาน นะไปร่วมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมี
เอ๊ะก็นึกว่า
น้ำมนต์จากหลวงพ่อพระอาจารย์
เป็นบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองเติบ บ่แม่นปานใดดอก
เป็นน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์จะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่สร้าง
บ่แม่นคือจั่งความคิดผมว่าใดอะ ผมนึกว่าที่เป็นแบบ เป็นคือจั่งสระบุรีได้ไหมเป็นตึกรามบ้านช่องแบบ
เนาะ มานิมายังพันเต
หนาแน่นบ่แม่นป่าอ้อยป่า
สังฆทานานิ
อันนี้ผมว่ามัน
จัปริวา
บ้านผมแท้ๆผมก็ยังว่าหมู่บ้านมันบ่ห่างกันปานนี้เดะ
โอโนชยา
แล้ว ก็การเฮ็ดไร่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแบบเนี้ยบ้านผมบ่มันก็บ่หลายปานนี้
สาธุโนพัน สังโฆอิมานิ
ผมรู้สึกว่าเพิ่นเฮ็
สังฆทานานิ
ดหลายกว่านะ
จัปริวารานิ
แล้วก็หมู่บ้านเป็นห่างๆจั่งใดบุ
ปฏิคันหาตุ อัมหา
บ้านเรานี่ฮะโล2โลหมู่บ้านหนึ่งโล2โลหมู่บ้านหนึ่งโลด
หิตายะสุขายะหลวงพ่อนะก็นำสังฆทานเราอธิษฐาน
หรือผมบ่ได้ไปเห็นอันหม้องที่มันเจริญอันนั้นเองเหรอ
ยกจบอุทิศข้าพเจ้า กับเจ้ากรรมนายเวร
ผมก็บ่แน่ใจดอก
ส่งในดวงชะตา ที่เขาบอกว่าบางครั้งชีวิตคนเราเกิดมานะ
แต่ผมเบิ่งบรรยากาศก็คือจั่งอยู่บ้านนอกบ้านเรานี่ล่ะโลดอะ
โชคชะตาราศีไม่ดีไม่งามเพราะศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
บ่ได้เป็นเมือง เจริญคือจั่งเราคิดไว้ซั้นเดะคือจั่งผมคิดไว้บ่แม่นคือเราคิดไว้คือจั่งผมคิดไว้
นะ ถ้าป่าลอยฟ้านี่จะแม็กเห็นไหมจะมืดไปไหมตรงนั้น
ผมคิดว่า สิงห์บุรีคล้ายๆอยุธยา
ถ้ามืดบอกเจ้าหน้าที่ไฟก็ได้นะ
สระบุรีเนี่ย บ่แม่นแหม
ไม่ต้องกลัวเจ้าของรถไฟใจดีนะ
พู้นล่ะขึ้นมาเทิงนี้เหลียวสุดลูกหูลูกตาผมยังบ่เห็นหมู่บ้านเขาเลย
ใจดีใครจะติดผ้าป่าลอยฟ้า
มีเห็นหมู่บ้านหนึ่งอยู่ข้างหน้าพู้น
แม่ใหญ่จะติดผ้าป่าลอยฟ้าเป็นเจ้าภาพปูน
พู้นล่ะอยู่สุดพู้นล่ะครับ พู้น
100 บาทได้เป็นเจ้าภาพปูนหนึ่งลูกแม่
แล้วก็ที่เหลือก็ บ่เห็นหยังเลย แล้วก็สุดพู้น
นี่หลวงพ่อจะสร้างนะ
อันหนึ่ง
หางเรือท้ายเรือสุวรรณหงส์ยังขาดปูนนะขาดปูนนะ100 บาทได้ร่วมเป็นเจ้าภาพปูนหนึ่งลูก นะขออนุโมทนาจากเนาะทำบุญตรงไหนอย่างไรแม่เนาะตรงนี้ร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
พาพี่น้องลงไปเช็คไฟข้างล่าง นำลูกน้องครับจะได้แล้ว
ปิดทององค์หลวงพ่อ จะทำบุญสร้างกระดิ่งนะสร้างกระดิ่งติดช่อฟ้า ของผ้าสามผืนเนาะ
ต้องให้เด็กน้อยนั่นมาเบิ่ง หามันได้ตั้งเอเดบ่
ติดช่อฟ้าชุดเล็กชุดใหญ่
ต้องบักเดียบักบอส
ต่อลำผ้า ด้วย
เดียกับบอส
หรือว่าจะไปติดผ้าป่าลอยฟ้าต่อไว้เป็น
ต้องเดียกับบอส ให้มาเบิ่ง ไฟอันนี้ก็รอแค่พ่วงสัญญาณซื่อๆครับ
ต่อบุญต่อวาสนา ต่อบารมีของเราให้สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
อันนี้ข้างล่างก็โอเคไปละ เปลี่ยนหลอดนี่เดียว
อยากร่วมสร้าง
เอาเปลี่ยนหลอดนี่เดียว
ตรงนี้เลยนะส่วนก้านธงองค์พระบิดานี่เดี๋ยวเสียบ
หลอดสุดท้ายเดียว โอ้ เปลี่ยนเอาหลอดนี่ซะดอกแม่นบ่
จะปิดทองก่อนได้เนาะ จะปิดทองก่อนได้ ปิดผ้าป่าลอยฟ้า
เอ้า หม่องใดนี่มันคือได้แล้ววะ ข้างนี้ยังบ่ทันได้เปิดติวะ
สัญญาณมันบ่เสียบกันเนาะ สัญญาณนั่น
เสียบปลั๊กบูสเตอร์
บูสเตอร์เนาะ
น่าจะเต้เดียว
ปลั๊ก
บ่ บูสเตอร์ตัวอยู่ในรถน่ะ
โอ้
แม่บ่เสียบปลั๊ก
ปลั๊กถอดออก
บ่แม่นมันถอดเอาซั่นทุกมื้ออยู่แล้วแม่นเหรอ
ถอดยกออกไปวางไว้
แบ่ง มื้อนี้ประกบคู่เป็นพิเศษนะ สาวลอกอะ อย่าให้หงายหลังนะ
โอ้ย ว่าดิใส่บักฮาหัวแดงอะ
<laughs> ท้องดอกวะ ท้องดอก ว่า
ถ้าแบบบ้านนะ
อ๋อ วะ
เวลาเราอะนอนอะ เราเมาเหล้า
เราจม ซุมนั่งกินก็นั่งกิน เออ ได้เวลา สาวเดียวหน้าเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นที่ไหน
ฮะ
มื้อนี้ชดเชย เดี๋ยวซุมนั่งกินเมื่อวานนี่ เดี๋ยวสาวเองเขาจะพอนั่งเบิ่งรถ
หัวมันก็อยู่ในนั้นตัว อ้าว เมื่อกี้ก็มีเด้ มึงไปกลัวจังได๋
เฮ้ย เร็วๆ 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 มื้อนี้ทุ่มครึ่งนะเนี่ย ไหว้พระ เดี๋ยวเด้อ ฮะ เออ เอาก็ไหว้ทุกมื้ออยู่แล้วตัว เอ้า ก็อันนี้มันก็ 6 โมงนึงนะ ก็ไปอาบเพียง อาบชั่วโมงครึ่งพุ้นติ ฮะ น้ำบ่ไหล เอ้ย เห็นขี่เข้ามาเห็นห้วยอยู่เด้ มีห้วยอยู่เด้ พู้น บ่แม่นไกลๆ พุ้นเลย โอ้ นี่ๆๆๆ ก้อนเลี้ยวเข้ามาเนี่ย เออ หมอลำมันต้องแบบนั้นแหละ สบายเลยบ่ได้ดอก มันต้องลำบากนะ ชีวิตหมอลำนี่เป็นสไลด์เป็นแบบนั้นน่ะ มักสบายเลย ต้องไปนอนโรงพยาบาล ที่จะค้นหาแนวมาให้กิน หาข้าวหาน้ำ ผลหมากรากไม้ โอ้ย เพียบ
เฮ็ดงานหนักๆ เดี๋ยวก็สบายเนาะ อีกหน่อยก็ได้นอนกินแล้ว เฮ็ดงานหลายๆ บ่ได้สบายเด้ อัมพาต
มึงยกตัวอย่างผู้ใด นอนหงาย นอนหงายขาดนี่ก็ได้
บักปังปอนก็ได้ไปเป็นได้ เพราะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ดังเฮือนเนี่ย ดังเฮือนเนี่ย ผมยอม
เดี๋ยวเราไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไปป้อนบ่เนี่ย น้ำแหนงอะ
กินไม่กินเลย
โอ้โห
เป็นไง คุณก็ตายแล้ว
เป็นไงพ่อใหญ่เอ้ย ใจกินหยังมื้อแลงอะ ก๋วยเตี๋ยวตินะ
โอ้ย อย่าให้ได้อยู่ทุกข์อยู่ยากปานนั้นนะพ่อนะ ถ้ากูหงายท้องแล้วก็ปล่อยกูไปนะ
ถ้าหงายท้อง หงายท้องปั๊บบอกบักปังปอนในเป้าดักเฮียนไหมครับ นั่นเลย
ส่งงานไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ